น้ำใส่ปาก
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับวันนี้พามา เอาบุญนะครับผม
ก็เลย
พามาเอาบุญนะครับผมอยู่ อ่า
วัดเขื่อน
วัดป่าโพธิญาณ
เขาเอิ้นวัดเขื่อน
เขาเขาเอื้อนวัดเขื่อนนั่นแหละครับนะครับ
เขื่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาให้อาหารปลาพี่น้องครับนะครับผม
จวบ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 
แต่เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ
อุ้ยปลาโดได้นั่น
ไหน
ดูบรรยากาศนะครับผม
ไหนแม่
เธอหัวสิขีดนะเธอึนะ
ก็ค มๆคือเอาแหละครับนะครับ
หัวสิขีดนะเธอนั่งดี
เดี๋ยวเรากลับไป
มา
หลังจากที่ให้อาหารปลาเดี๋ยว
ๆนี่นี่นี่พ่อปลาโดพ่อปลาโดตัวบักใหญ่
เออ หลังจากที่ให้อาหารปลาเดี๋ยวเราก็กลับไปเตรียมของขายให้เราแหละครับพี่
ปุ่น
มันปลา
น้องครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งนะครับผม
เหมือนมันมีปลาฉลามเลยแม่
กำลังให้อาหารปลานะครับ
โอ้ย
นี่นะครับพี่น้องครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เบิ่งเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่เบิ่ง
เห็นอยู่ได้นี่นี่นี่เห็นบ่
อ่า อันนี้เอาให้มันไกลๆนะ
ปุ่นตัวบักใหญ่นึงปุ่น
นี่ครับ
เมื่อวานไปนู่น
โอ้โห โอ้โห
ไหน
ใหญ่ใหญ่แฮะ
ไหน
หัวสีซักเลยไม่ใช่เจ้านี่
ตัวน้อย
โอ้ ย
อือตัว โอ้ยปลานิ่นไหม โอ้ยปลานิ่นไหม
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ
โอ้ยจักโลนี่
อุ้ยหนูเห็นอ่ะ
โอ้เป็นสิบโลคุณบ่นี่ โอ้ยปลาสวายตัวนี้ไหม
ไปฝนลูก
สวยอ่ะ
ใจเย็นๆ
สวยมากเลยบุกาย้อนขาอย่ามันสวมขา
หนูไม่กล้าหนูก็ไม่กล้าเหมือนกัน
อู้ตัวนี้ไงอ่ะ
ย่านปลาโดสวมขา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
กินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ใหญ่มากเลยมาดูเร็ว จักปลาสวายจักปลาโดมีแต่ตัวใหญ่ๆอุ
อื้ม
ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ยใหญ่มากเลย
บรรยากาศครึมๆนะครับพี่น้องครับ
นี่ มันจักโลนี่
แต่ละปลาใหญ่เว้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่มาแล้ว
โตละจักโล
บรรยากาศครึมๆอยู่ วัดเขื่อนนะครับ
ตลาดแสบแหละ
ว้าว
โอ้ยมาถามอยากตลาดปลาให้หล่ะ พูดปลานั่นปลาแหลม
ปลาหลายนะครับอยู่นี่ปลาหลายนะครับ
โอ้ย
ฝั่งด้านในก็ให้สามารถให้อาหารได้นะครับแต่ว่า
ใหญ่เกินไปไหม
มันสิมืดมันสิแนมบ่ค่อยเห็นนะ
นี่นี่
ใหญ่เกินไปไหม
เพราะว่ามัน มันแสงแสงมันส่องนะครับ
ว้าใหญ่เกิน
ซ้ำปลาเพิ่งอ่ะ
แสงมันส่องเราก็เลยให้
อย่าง
อยู่ ด้านนอกนะครับผม
จะกินแล้ว
ก็คือแสงแสงมันสิบ่นี่นะครับ
นี่นี่นี่ปลาโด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 
มันมันสิ เห็นได้อยู่
ไอ้ฝนปลาโดสิงับมือหนูเลยนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
เนี่ย
โอ้ปลาโดหรือปลาคอป่ะ
ว้าว
ฮะปลาโดเนาะ
อืม
สวยจัง
สะโดสะโดสะโด
โอ้
สโลสโล
มันจะขึ้นมางับหัวไปฝนหรือเปล่านั่นดูดิมันจ้องอยู่นั่น
นั่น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 
นั่นนั่นมันจ้องอยู่นั่นน่ะ
เอา
นี่ก็เห็นในน้ำเด้
มันแนมหน้า
นี่โอ้ปลาดุน
ป่านนี้
ใหญ่มากเลย
พวกนั้นไม่ได้กินแม่พวกนั้นยังไม่
นี่อันนี้ปลาแรดปลาแรด
แม่พวกนั้นได้กินแล้วมันหิว
เบิ่งบักใหญ่แล้วเพิ่นอาปากใส่
แม่เอาให้พวกนั้น
แล้วก็ตื่นพอ
ปลานิลนี่หลุดมาจากบ่อ
หน่อย
หลุดมาจากบ่อเขาเลี้ยงหมดแล้ว ปลานิล
แม่เอาให้ตรงนู้นหน่อยตรงนู้นไม่ได้กิน
โอ้ยชะโด
ตรงนู้นไม่ได้กิน ให้ให้หนูหน่อย
ครึ้มๆคือฝนสิตกนะครับ แต่กลับไปนี่เราก็สิไปขายของคือเก่าล่ะ
อ่า
ไปเตรียมของขายคือเก่านะครับ ตอนเช้าๆมื้อนี้เป็น มันเป็นวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดนะครับเราก็เลยบ่ได้
ขอหน่อย
เราก็เลยบ่ได้แบบว่า
จะขานะ
เอ่ออันนี้ปานใดเพราะว่าเรา
อุ้ยตัวนี้นะใหญ่จัง
มันมันมีเวลาออกอยู่นะครับ
ตัวเท่าไปฝนเลยนะ
เราก็สิออกขายประมาณ
โอ้
น้ำหนักเท่าหนูเลยนะ
มาแม่
นี่ตัวนี้น้ำหนักเท่าหนู
เที่ยงๆบ่ายๆ
อ่ะกินกินกิน โอ้ยไม่กินเลย หวานเออกิน
ช่วงนี้เราก็เลย
เออ
ถือโอกาส วันหยุด
เอากิน
มาก
มาให้อาหารปลา
โอ้ย หมดไวจังเอากิน
พาไปฝนมาเบิ่งปลาพร้อม
โอ้ยหมดแป๊บ
ใบฝนมากหลาย
มา
หมดแป๊บเดียวโอ้ย
เที่ยวพร้อม
ฝน
หมด
เฮ็ดบุญพร้อมเอ้า
ชอบ เบิ่งเหือเรา
หมดแป๊บเดียว
ลมพัดวีวีอยู่เหือเราคือกัน
อู้
โอ้ย อีกแล้วหมดแป๊บเดียวนะตัวนี้แหม
เหือแตกเหือแตนเลย
โอ้ย
อืม โอ้ไม่ใหญ่อันนี้
เบิ่งเหือเราติละหันไปพอเบิ่งแน่
หมด หมดแป๊บ หมดแป๊บเดียว
ลมวีวีอยู่
ว้า หมดอีกแล้ว อืม
สนุกไหม
ปลาดู
<laughs>
สนุกไหมลูก
แต่ว่าปลามี
เอาเอาไปหวานให้ตรงนู้นหน่อยเอา
ปลามีตัวใหญ่เลย โอ้
เอาเอาไปหวานให้ตรงนู้นหน่อย อยากเอาถุงนี้
อืม
อยาก
อย่า
เอามาให้หนู
เอา
โอ
คนเดียว
ตรงนี้
้
ของหนูคนเดียว ของหนูคนเดียวแม่ไม่ต้องใช้ อ่ะแบมือมา
เฮ้ยเอาใช่เดี๋ยวมันจะหกลูก มันหกแล้วปลาจะไม่ได้
แม่ อย่าเอาของหนู
โอ้ยยอดแสงนะครับ
อู้ลมเย็น
นี่นะครับ เอ้าพี่น้องครับฝากต่อพี่น้องสนิทสวัสดีฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ก็ด้วยพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับผม นะครับคันมีโอกาสได้ไปตั้งไหนก็สิถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแย่งคือเก่าครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปฝนหกหมด